ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ วิดีโอนี้นะผมจะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของ แอปนะครับ Octopus นะครับผมซึ่งใช้งานกับ Free Fire นะครับ ก็แน่นอนครับแอปนี้ก็คือแอปที่ เป็นแอปต่อนะครับพ่วงนะครับในส่วนของ เมาส์นะครับคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อจะเล่นแบบ เหมือนในคอมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ สิ่งแรกนะครับที่เราควรทำนะครับ คนที่ยังไม่มีแอปนะสิ่งแรกที่ควรทำแล้วก็คือเข้าไปที่ นะครับในส่วนของ Play Store นะครับหรือ Google Play นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เข้าไปใน Play Store ของระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้เราเข้าไปโหลดในส่วนของ Google Play นะตัวนี้นะครับมาก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปโหลดนะครับในส่วนของ แอปนะครับตัว Octopus นะครับ ตัวนี้นะครับมาติดตั้งนะครับ ให้แล้วเสร็จ แล้วเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลงไปโหลดตัวปลั๊กอินนะครับ ตัวปลั๊กอินก็จะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับสองตัวเลยนะครับ ทั้ง สามสิบสอง บิต แล้วก็ ตัวปลั๊กอินแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูนะตัวนี้นะครับโหลดมานะครับ มันจะเป็นตัวครอบระหว่างตัว Game นะครับ จะเห็นปลาหมึกนะครับที่ครอบอยู่บนหัวของ Play Store นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ ก็คือผมลองโหลดนะครับ หรือเราจะโหลดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ โหลดเป็นตัว Octopus Plugin นะครับ ตัว Game Studio ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้พอโหลดเสร็จนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปเข้าในส่วนของ ตัวแอปนะครับ เข้ามาปุ๊บ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เพิ่ม Game นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้ นะครับ เราก็จะไปเพิ่มในส่วนของ Game นะครับ ก็พอเพิ่มเสร็จนะครับ เพิ่มเสร็จ Game ของเราก็จะมาอยู่นะครับในโซนนี้ นะครับโซนด้านหน้าข้างบนนะครับ ก็ผมจะเล่นในส่วนของ Game Free Fire นะครับ ถ้าโหลดมาแล้วนะครับ ยังไม่จ่ายตังค์นะครับ ลองกดเข้าไปก่อนนะครับ ลองกดเข้าไปใน Free Fire ก่อนนะครับ ว่ามันเล่นได้ไหมนะครับผม ถ้ามันเล่นไม่ได้ค่อยไปจ่ายตังค์นะ สามสิบเก้า บาทนะครับ ในการจ่ายตังค์ทำได้โดยวิธีนะครับ เข้าไปที่ฉันนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ มุม ล่างขวานะครับ จะมีคำว่าฉันอยู่นะครับ ให้เรานะครับไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ นะครับ พอเข้าสู่ระบบถ้าจ่ายตังค์เสร็จนะครับ ระบบปลั๊กอินทุกอย่างนะปลดล็อกนะครับทุกอย่างจะขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ ตรงนี้ นะครับ พอกดเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการ advance นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ Octopus Pro นะครับ ตรงนี้ นะครับ แต่ เบื้องต้นแล้วก็คือ สามสิบเก้า บาทก็คือเล่นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปในส่วนของตัว Game นะครับปึ๊บ นะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ให้เรากด บางบางตัวมันจะมีโฆษณาขึ้นมาแล้วก็เป็นเวลานะครับ ก็ให้เราดูจนจบแล้วก็กดปิดไปนะ แล้ว Game มันก็จะรันเข้าในส่วนของ Game ของมันเองนะครับผม แบบนี้นะครับ พอรันขึ้นมาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรานะครับมีอุปกรณ์นะครับช่วยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับก็คือ Type C นะครับ Type C ไป USB นะครับ USB ของผมจะเป็น USB สาม นะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับ USB สาม นะครับ จะประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็จะมีในส่วนของนะครับ เมาส์นะครับ เมาส์ เมาส์บลูทูธนะครับ นี่ก็จะมีตัวเสียบเมาส์นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ เป็น hub นะครับ hub USB นะครับผม เป็น hub USB นะครับ ผมก็จะเอามาต่อนะครับกับ ตัว ยา Type C มา USB ตัวนี้นะครับผม นะครับ จากนั้นผมก็จะเสียบในส่วนของ ในส่วนของอ่า เมาส์นะครับบลูทูธลงไปนะครับ แล้วก็จะเสียบของคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับลงไป นะครับ เสียบเสร็จนะครับ ก็จะเอาเข้าไปในส่วนของ เสียบต่อกับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเป็นตัว Type C นะครับตรงนี้ Game ผมเงียบเลยนะ พอพอต่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมาส์นะครับ cursor เมาส์ของเราก็จะขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม พอ cursor เมาส์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ รู้สึกว่า Game มันจะไม่ run ให้นะ เดี๋ยวขอออกไปแป๊บหนึ่งนะ ต้องดูโฆษณาก่อนนะ ต้องดูโฆษณาก่อนนะแป๊บนึง ก็กด กดออกเพื่อปิดวิดีโอ เราต้องดูโฆษณาให้จบก่อนนะครับผม ก็ประมาณยี่สิบกว่าวินะสามสิบวินะครับ ดูโฆษณานะประมาณนั้น เมื่อโฆษณานะครับสิ้นสุดลงนะฮะ แอปมันก็จะรันเข้า Game ให้เลยนะผมก็ Garena ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการต่อนะครับก็เมื่อกี้นะครับอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไปนะ ก็จะมี cursor ขึ้นมานะ
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all.
เดี๋ยวเรามาดูนะว่า มันจะโอเคไหมนะ
If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want.
แต่เบื้องต้นผม test แล้วนะมัน โอเคอยู่นะ ก็คือ ถ้าเกิดว่า ใครที่เข้าแรกๆนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาว่าให้การใช้นะครับก็คือ กดที่มันจะประมาณว่ากดที่ข้างหน้าจะเป็นการใช้เมาส์นะครับ ก็กดโอเคไปนะ ครับ
Now we need some space, cause I feel for you and I wanna change. Growing up alone, it seems so short, I can't
ก็สำหรับการปรับตั้งค่าก็
explain.
ปรับเองนะครับ <laughs> ไปปรับเองนะครับผม
Whatever happens in the future, trust in destiny.
เดี๋ยวเราไปยิงกันเลยเดี๋ยวนะ
Don't try to make it.
เดี๋ยวเราไปปรับที่ ข้างหน้าเลยดีกว่า อันนี้นะก็จะเป็นปุ่มนะบังคับนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับผม ก็ ใช้ได้เลยนะ ก็จะเห็นว่าเมาส์ของเราอยู่แบบนี้นะ ให้เราคลิกคลิกขวานะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเมาส์มันก็จะมา เป็น วิ่งซ้ายขวาให้เรานะเปลี่ยน นะครับต่อยนะ ก็คือตอนแรกให้เราตั้งค่าให้ตรงนะครับ การตั้งค่าก็คือคลิกขวาออกมานะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้นะฮะ ก็ดูว่าตัวไหนมันยังไม่ตรงบ้างนะครับ ถ้าตรงแล้วก็แค่ กด เครื่องหมายถูกนะครับ ยืนยันว่า รับทราบแล้วนะ แล้วก็ตั้งค่าไปนะ เราไปลองวิ่งนะในสนามดูนะครับผม ก็ผมมีข้อแนะนำนะในส่วนของการซื้อในส่วนของ Hub ตัวนี้นะครับ ให้ซื้อแบบที่มี อ่า ยู เอส บี นะครับ ในส่วนของการชาร์จด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบนี้นะครับ มันไม่มีไฟเข้ามาเลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของส่งสัญญาณเมาส์นะครับ มันค่อนข้างจะกินแบตนะครับ ซึ่งมันจะทำให้แบตของเราหมดไวนะครับ ของผมก็ตอนนี้ <laughs> เริ่มกินไปเรื่อยๆแล้วนะ ก็จะหมดไวนะ ก็กระโดดลงไปนะ ก็คลิกขวานะในการ ในการเข้าไปสู่หมวดของการบังคับนะครับ ก็ มีในส่วนของแบบนี้นะครับ มีตัว M ตัวอะไรให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะกดออกนะครับ ให้เรานะครับ ให้เราคลิกที่เดิมนะครับ แล้วมาคลิกที่ตรง setting นะครับ กงจักรตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปให้สุดนะครับ เลื่อนลงไปให้สุดนะครับผม แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็กดนี้ทุกอย่างก็จะหายไปนะ ทุกอย่างก็จะหายไป ก็จะเห็นแค่ ก็จะเห็นแค่นี้นะครับ spacebar อะไรเหมือนคอมเลยนะ เหมือนคอมเลย เหมือนคอมทุกอย่างนะครับผม คีย์ค้างเฉย มันจะไวๆหน่อยนะผม ผมยังไม่ได้ตั้งค่านะผม <laughs> เก็บก็เก็บของก็ F เหมือนเดิมนะ วิ่งต่อเนื่องก็วิ่งไปเลย นั่นนะครับผมโดนยิงแล้ว ใครยิงไม่รู้นะผมกระโดดไปต่อแล้วกัน ผมโดนโปรปะเนี่ย <laughs> สอนรามสอนรามก็มา ก็เล่นไม่ถนัดหน่อยนึงนะ พอดีเพิ่งลองหัดนะครับ เพิ่งลองหัดใช้นะครับ พอดีมีคนมี คนที่เข้ามาถามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการต่อนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สงสัยเพิ่มเติมนะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็บอกในส่วนของถ้าสอบถามแล้ว ช่วยบอกในส่วนของรุ่นของโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้หาข้อมูลแล้วก็มาตอบให้ถูกนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นมันอาจจะต่อไม่เหมือนกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้หน่อยละกันนะครับ หากไม่เป็นการรบกวนนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
I'm winning late. That's all I want.